สวัสดีครับผม เเดี๋ยวผมจะลองทำตัวต่อขยายล้อ ให้ กับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียม วัสดุ ดูสิครับ ผมจะทำเหล็กตัวนี้ให้เป็นแบบตัวนั้นนะครับ ดู <laughs> พี่กับน้อง หรือพ่อกับลูก ตอนนี้ก็ซื้อเหล็กมาแล้วพันกว่าบาท เพราะว่า สองนิ้วน่าจะสองนิ้วนะห้าสิบมิล จะทำเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ตอนนี้ผมยัง เขาเรียกอะไร หาเส้นผ่าศูนย์กลาง ของล้อ กลัวไม่ชัวร์ ตอนนี้ผมวัดได้คือร้อยเจ็ดสิบ มิลร้อยเจ็ดสิบมิล ใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบมิล จะลองดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม งบประมาณ ไม่น่าเกิน สองพัน บาท เราต้องซื้อน็อตอีกสิบสองตัว เหล็กซื้อมาแล้วพันกว่าบาท ค่ากลึงเออมีค่ากลึงอีกครับ แต่ซื้อเขาก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพัน สี่พัน ครับแต่ว่ามันก็มีตามสุดก็สามนิ้ว ต้องการสองนิ้ว จริงๆไม่ถึงไม่อยากต้องการถึงสองนิ้วครับต้องการแค่ นิ้ว นิดๆไม่ ประมาณสามสิบห้ามิล แต่คราวนี้ไปซื้อเหล็กมันมีสามสิบสองมิลกับสี่สิบมิล เอ้ย เออ สี่สิบหรือห้าสิบมิลนะ มีสามสองสี่สิบแล้วก็ห้าสิบพอดีผมไปเจอเหล็กตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบมิลเขาตัดไว้แล้วพอดี เหล็กตัวนี้ก็ประมาณเส้นผ่าตรงกลางประมาณ เก้านิ้วครับ งานไม่สวยอาจจะต้องกลึงออกอาจจะเหลือแปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่งก็จะล้างขอบออก นิดหน่อยล้างให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ให้เป็นลักษณะนี้ล้าง กลึงออกปุ๊บให้เป็นเรือลักษณะนี้ แล้วก็จะ เอาแผ่นเหล็กมาปิดเชือกปิดรูตรงนี้จะปิดอย่างนี้จะปิดไปเลยนะครับตัวอย่าง เป็นลักษณะนี้ครับ อืมถ้าใส่แล้วก็จะขยายออกมา ก็จะทำให้ ช่องว่าง ระหว่างล้อเพิ่มขึ้นอีก ประมาณสองนิ้วเนาะหรือเกือบเกือบสองนิ้วถ้าถ้ากลึงแล้วเนาะ ก็จะห่างขึ้นมาจริงๆจุดประสงค์ผมไม่ไม่ไม่ ขยายฐานล้อไม่ ไม่ใช่ประเด็นหลักครับประเด็นคือผมอยากขยายตรงนี้เถอะดินมันเบียดเวลาเหยียบดินเยอะๆมันจะไปเบียดซุ้ม ดังคึกคักคึกคักครับ ผมก็ สงสารรถครับ <laughs> อยากให้มันโล่งๆ เดี๋ยวผมวันนี้ต้องไป หาโรงกลึงครับผม เดี๋ยวจะให้ดูแบบผมผมร่างไว้นะครับ แบบ ผมก็จะประมาณนี้ ไม่มี กระดาษเขียนแบบครับต้องใช้ <laughs> ซองกระดาษนะครับจะเป็นจะเป็น ขนาดนี้ นี่ก็จะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะยึดออกมาหาล้อ อันนี้ก็จะยึด อะไรนะ กับดุมล้อติดตัวรถ ถ้าผมทำสำเร็จก็ใคร จะขอรูปแบบไปทำ ก็ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำขายเราก็ทำใช้เองไปก่อนนะครับ แต่ความแข็งแรงก็น่าจะ น่าจะแข็งแรงนะครับ เพราะเหล็ก <laughs> มันก็คือเหล็กครับ เราไม่ได้กลึงแบบบาง แล้วก็เผื่อระยะให้เหล็กมันมีความแข็งแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เหล็กก็น่าจะแข็งอยู่นะครับ ดูอันนี้ตัวอย่างที่เขาทำขายนะครับ ของรถยนต์ใช้วิ่งลง ร้อย เกือบเกือบสองร้อยครับมือเพอเพอบางคันสองร้อยครับผมใส่รถซิ่ง รถแต่งเขาก็ใส่ครับสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เป็นดุมสำเร็จทำไป อันนี้มันหกออกหกนะเขา เขาจะทำก็จะหกออกหกเหมือนกัน เสียดายน่าจะทำขนาดท็อปปิกอัพเนาะ <laughs> หาง่าย เมื่อคืนก็ว่าปั่นนาให้พ่อ โคลนเต็มเลยครับ ไม่ได้ล้างเดี๋ยวจะล้างทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปวันนี้ไปดูโรงกลึงกัน แล้วมาดูในคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ